เคอร์เซอร์แบงคอกนะครับแจ็คครูซครับ สีแดงนะครับ แต่ว่าจังหวะนี้ได้ยิงเข้าไปก่อนเลยครับ
อ้าว
โอ้โหพานุนุกครับ สัมผัสแรกครับยิงให้ทีมขึ้นนำ1-0
โอ้ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยฮะ
จังหวะกลืนน้ำลายครับยิงเข้าไปเลยครับ
คืออะไรนี่คือเรานะ ไม่ใช่โค้ชนะ
โอ้บุกครั้งแรกก็ได้ประตูนี่น่าจะเป็นประตูที่เร็วที่สุดแล้วนะครับ ออกไปทางซ้ายครับพานุนุกเบิ้ลเข้ามา แล้วทำชิ่งการยิงโอ้โห 2-0 ครับ
เฮ้ย โอ้วันนี้เซียเหลือนี่โกหกนะ เขาบอกว่า ทีมเนี่ยเก่งเกมลุกแต่เขาขันเกมรับนี่มาลุกใส่เมืองทองเลยนะครับ
โอ้โหเปิดฉากมานี่บุก2ครั้ง2ประตูครับแบงคอก
นี่แล้วโชว์บิวอัพซะด้วยเป็นไงอ้าว แล้วไปบิวอัพอย่างนั้นทำไมแล้ว
โอ้โห
โอ้ย
แม่ไปพลาดง่ายๆแล้วก็เมืองทองครับไล่มาครับ1-2นี่ครับโซเดมาคอม
นี่เราก็กำลังชมอยู่แล้ว
สมาธิกลับมาแล้วครับเมืองทองอ้าวแต่ว่าไปตอกส้นให้เขาแล้วพานุนุก
เอา เอาเอาเอา โอ้
3-1 ครับ
อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห พอไอ้คู่ที่ไม่ยิงก็ไม่มีประตูเลยนะ แต่พอไอ้คู่ที่ยิงนี่ก็ยิง สะบัดซัดกระจายครับ19 นาทีผ่าน4 ประตูครับ
โอ้แล้วประตูที่2ครับพานุนุในเกมนี้ดูครับ
เนี่ย ค
ไปพลาดเองอีกแล้วเมืองทอง
ือไป error เองครับ
ทุ่มไกลเข้าไปในกรอบเขตโทษมงตั้งมาแล้วแถว2อ้าวมาแล้วครับ โซเดมาคอมอีกแล้วครับ ไล่มาครับ2-3โอ้ยิงลูกนี้มาอีกแล้วครับอย่าเพิ่งดีใจอย่าเพิ่งดีใจ
เฮ้ยมันก็ต้องดีใจ
ตามอยู่
มันก็ต้องดีใจก่อนไม่เป็นไร เมื่อสักครู่ผมถอดหูฟังออกตกกระจายเลย หูเสียงเฮดังมากนะ
ครับ
ผมก็เราก็เพิ่งได้ยินเหมือนกันเวลาเราพากเราไม่ได้ยินเสียงไง
เนี่ย
โอ้แต่เสียงเฮโคตรดังเลยครับ
โชว์เลยครับนี้บุกแหลกแล้วครับเมืองทอง ต้องการอีกหนึ่งครับตีเสมอให้ได้ก่อน แล้วมาแล้วครับยิงลูกนี้แล้วก็
โอ้โห
3-3 ครับสตาร์บอยครับโอ้โห
โอ้ยโอ้โห โอ้คือช็อตเนี้ย คือเหมือนที่บอกว่าเขามีฟอร์ซานารีนะครับ ที่มีส่วนสูงเกิน2 เมตรเนี่ยทำให้เขาพยายามฝากลูกโด่งมาโดยตลอดครับ แล้วมันก็มาเข้าเหลี่ยมเข้าล็อกแบบนี้ครับดูครับ เนี่ยครับ โหม่งตั้งมาแล้วโอ้โหมันจับกลับตัวแล้วยิงเลยครับ อูซาบอยใช้เก๊กคูล่าครับ
ชาโปโอ้โหง้างครับง้างช้าไปหน่อย แล้วแบงคอก ลุยขึ้นมาจังหวะนี้ได้ยิงไหมได้ยิงแล้วก็โอ้โห
โอ้โห
ขึ้นนำเป็น4-3ครับเชฟซามู
โอ้โห เกมนี้มันสุดๆไปเลยครับเหวี่ยงไปพลิกไปพลิกมา โอ้จาก 3-1 เมืองทองนี่กลับมาเป็น 3-3 ครับ โอ้แล้วจาก 3-3 BU หนีไปอีกครั้ง 4-3 นาที 87 ครับ อีกเพลงหนึ่งมีแน่ๆครับ
โอ้นี่ทดเยอะที่สุดแล้วครับในโมบาย เปิดยาวขึ้นมา
เอ้า
มงไปแล้วสตาร์บอยตีเสมอจนได้ครับโอ้โห
โอ้โห โอ้โหภาพมัน replay แบบเดิมเลยครับคนยิงก็เป็นคนเดิมคือแก๊กฮูล่าแล้วเป็นสตาร์บอยครับ โอ้โหนี่
โอ้โหเอาไปเลย five star ครับเกมนี้
โอ้โห
ดูอีกทีนี่ก็2ประตูครับสตาร์บอยครับวันนี้ ตอนนี้ทีมงานงงแล้วครับจะเลือกใครดีครับ MVP โอ้แบงคอกนี้เข้ามาสูตรเดียวกันนะทั้ง mobile กับคอนโซลคือโจมตีเร็วเลยตั้งแต่เปิดเกม
แต่อาจารย์ยอดบอกโจมตีเร็วเหรอบาลอนเดี๋ยวโดนแล้วเปิดของโค้งมานี่แหละครับทีเด็ดมาแล้วครับมาดูฟอร์ซานารีเบอร์ตอง
แล้ว
9ของอาจารย์ยอดเสียเซเว่น
โอ้เนี่ยมันเป็นดาบสองคมนะครับคือ คุณดันสูงตั้งแต่นาทีแรกอ่ะถ้าได้ประตูมันก็จะได้เปรียบแต่ว่า พอดันสวนแล้วพลาดแบบนี้ครับโดนสวนก็เรียบร้อย
ผมบอกเลยว่านักบอลที่มีรูปร่างสูงใหญ่เนี่ย ถ้าใครใช้เป็นได้เปรียบเยอะมากนะครับ ให้ต่อมาบรชิตครับ โนซึดะมาจอนบาโจโอ้โห บาลอนบอกนี่โชว์บ้างอันนี้เขาเรียกไซก้อยครับจันยอดนี
โอ้โห เสมอเร็วเหมือนกันเลยครับ
่ดู
ใช้จอห์นบักจิโอครับยิงเข้าไป
แล้วนี่คือ2ตัวชูโรงของสุโขทัยนะครับ ที่ถูกดับตัวมาเล่นต่างกันแล้วมี2ประตูในแมตช์วันนี้เลย
ไม่บักโจมันตัวสูงสูง
<laughs> คุณสังเกตดูตอนดีใจอ่ะมันจะตัวเท่ากันหมด <laughs> เอาครับ บาลอน ขึ้นมาที่อับบอส แล้วขอมืออ้าวฮูและจ่ายติดครับคิสบิมทะลุต่อมาเล่นมาที่เก๊กฮูล่าแล้วเรียบร้อยโดนลงโทษเลยของความผิดพลาดช็อตนี้
โอ้ย เอาละครับ ขึ้นนำอีกครั้งนึงครับเมืองทองเป็น 2-1
<laughs> แล้วผมชอบเบอร์เขามากนะ6 7 8เบอร์เรียงครับ เฮ้ย
นี่ต้องเข้าไปตั้งเองใช่ไหม
อันนี้ผมไม่รู้ นี่ครับ ความผิดพลาดบังเกิดประตูเกิดเลยครับ
แล้วจังหวะเฉียบคมมากครับจ่ายมายิงตามน้ำเข้าไปเลย
โนซุดะให้มาจอนบาโจตัดเข้าในแล้วใส่ก้อยเหมือนเดิมบอลฉลับแล้วพลิกต่อมาโอ้ยล้ำหน้าครับลูกนี้บาลอน
โอ้ ลำหน้าครับ
บังคับเข้าซ้ายแล้วพลิกซ้ายได้ด้วยครับซ้ายจะเปิดไว้เปิดโค้งๆมา
แล้ว
อีกแล้วครับ
โอ้โห
ปล่อยให้เปิดแบบนี้ก็เสร็จมัทเทอุสอาจารย์ยอดฟอร์ซาดาลี่ไปเลยครับโอ้โห
เปิดมานี่เรียบร้อยครับ แต่น้องๆชอบใจครับเจ๋งมากพี่ แบบบาลอนนี่เคี้ยวหมากฝรั่งเหมือนเคี้ยวหมากเลยครับ โหน้ำกระจาย
เนเกบาของบาลอนครับตัดเข้าในตัดเข้าในตัดเข้าในแล้วทะลุต่อมาลูกนี้โอ้โหมาครับเอาจนได้ครับ เจฮานาฟี่มาที่ลงมาใหม่ครับลูกนี้โอ้ยิงเฉยเลยครับ โอ้เปลี่ยนตัวเห็นผลครับ เอาละครับแล้วเวลามันยังมีอยู่ด้วยครับ
Goal! After 76 minutes is
ตัดกลับมาหน้าเครียดเลยครับจันยอด
number 48.
ทะลุต่อมาไม่ผ่านเอายังดักได้ครับแล้วหลุดมาแบบนี้จอห์นบาโจ
โอ้โห
เอาจนได้ครับ 3-3 นี่เราต้องรีบเอาบาลงเลยครับบาลอนยิงเพิ่มไปแล้วครับ
เป็น 14 แล้วนะฮะ
โอ้โห
แล้วตอนนี้เสมอ 3-3 ครับโอ้โหเกือบหลับแต่กลับมาแล้วครับ
The goal scorer after 83 minutes is
แต่ตอนนี้ นิ่งเลยครับ
number 10.
ความรู้สึกมันต่างกันเลยนะ
โอ้โหเกมครึ่งแรกกับครึ่งหลังนี่